เลขาธิการกปปส.ประกาศนำมวลชนปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลพรุ่งนี้ ขณะสรส.เตรียมยึดคืนพื้นที่ 5 จุดสัปดาห์หน้า สการีพอร์ตนำรัฐมนตรีคมนาคมตรวจความคืบหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้ารอบกทม.เจ้าหน้าที่ยังไม่สรุปสาเหตุกราดยิง 3 ศพที่บาเจาะขณะที่ผู้สูญเสียขอให้เร่งดำเนินคดีด้วยความเป็นธรรม สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับข่าว 3 มิติอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ คืนนี้เริ่มด้วยความคืบหน้าการเจรจาระหว่างพระพุทธอิสระกับตำรวจเพื่อขอคืนพื้นที่ถนนแจ้งวัฒนะนะครับติดตามรายละเอียดล่าสุดกับคุณโสธิดาโชติวิจิตรสดผ่าน 3G จากถนนแจ้งวัฒนะครับ คุณโสธิดาครับ
ค่ะคุณกิติคะบรรยากาศการชุมนุมที่เวทีแจ้งวัฒนะคืนนี้ก็ยังเป็นไปอย่างสงบนะคะมีกิจกรรมตามปกติหลังจากที่มีการเจรจาขอคืนพื้นที่ไปเมื่อเย็นที่ผ่านมาแต่ว่าก็ยังไม่มีข้อสรุปอะไรเกิดขึ้นค่ะอย่างไรก็ตามยังมีเรื่องหนึ่งที่ทำให้แกนนำและผู้ชุมนุมมีความกังวลเล็กน้อยนะคะก็คือมีการประกาศบนเวทีค่ะว่าอาจจะมีกำลังตำรวจตบเท้าเข้ามาในพื้นที่อีกครั้งคืนนี้เวลาประมาณ ตีหนึ่ง ค่ะ หลวงปู่พุทธอิสระแกนนำเวทีกปปส.แจ้งวัฒนะประกาศบนเวทีว่ามีสายยืนยันจากผู้กำกับสน.ทุ่งสองห้องว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาในพื้นที่เวทีนี้อีกครั้งซึ่งแกนนำบอกว่าสิ่งที่กังวลไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจแต่กังวลเรื่องกลุ่มกองกำลังแฝงหรือมือที่3ที่อาจจะถือโอกาสบุกเข้ามาก่อเหตุวุ่นวายด้วย ส่วนกิจกรรมอื่นๆบนเวทีช่วงหัวค่ำนะคะมีการฉายซ้ำการเจรจาระหว่างหลวงปู่พุทธอิสระกับพลตำรวจโทนเรศนันทโชติผู้บังคับการตำรวจภูธรภาค 1เรื่องการขอคืนพื้นที่การจราจรถนนแจ้งวัฒนะอีกครั้งซึ่งแกนนำได้หยิบประเด็นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันเรื่องความปลอดภัยของผู้ชุมนุมมาพูดว่าจะไม่ปักใจเชื่อและต้องดูสถานการณ์ต่อไปและจบสุดท้ายก็การเจรจาก็ไม่มีข้อยุติหรือว่าข้อสรุปเรื่องการคืนพื้นที่ใดๆนะคะ ทีมข่าวก็สอบถามเพิ่มเติมถึงความพอใจในการเจรจาซึ่งแกนนำก็ตอบว่าพอใจทุกประการและพร้อมนัดหมายเจรจาครั้งใหม่ได้ภายใต้เงื่อนไขที่ต้องปราศจากความรุนแรงและไม่มีการปิดล้อมค่ะ เช่นเดียวกับการเจรจากับหน่วยงานราชการเพื่อขอเข้าทำงานในศูนย์ราชการตามปกตินะคะ ซึ่งหลวงปู่พุทธอิสระบอกว่า ขณะนี้มีเรา 8 หน่วยงานที่เจรจาสำเร็จแล้ว เช่น คณะกรรมการการเลือกตั้ง สำนักอัยการกรมที่ดิน สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ส่วนพรุ่งนี้จะมีกรมพัฒนาชุมชนและกระทรวงมหาดไทย ที่เริ่มเข้ามาทำงานตามปกติได้วันแรก ส่วนกรมการกงสุลแม้ว่าจะยังไม่ได้เข้ามานะคะ แต่ล่าสุดอธิบดีกรมการกงสุลก็รับปากว่าจะเปิดระบบออนไลน์ให้ประชาชนสามารถทำหนังสือเดินทางได้พร้อมกันพรุ่งนี้เวลา 10 นาฬิกา และก็จะกลับไปเปิดให้บริการเวลาเดิม คือ 8 นาฬิกา 30 นาทีอีกครั้ง ตั้งแต่วันอังคารที่ 18 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป พร้อมกับขยายเวลาทำการเพิ่มอีก 1 ชั่วโมง เป็น 16 นาฬิกา 30 นาทีเพื่อเร่งระบายคิวค่ะ และนี่นะคะคือบรรยากาศสดค่ะที่ประชาชนเริ่มกันวางเต็นท์นะคะเพื่อที่จะเข้านอนแม้ว่าจะมีข่าวว่าตำรวจจะเข้ามาในพื้นที่อีกครั้งคืนนี้สำหรับความเคลื่อนไหวในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีการช่วยเหลือชาวนาโดยการรวบรวมรายชื่อเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายประมาณ 100 ล้านบาท แล้วก็นัดกันสวมชุดดำทั่วประเทศ เพื่อพร้อมกันขับไล่ระบอบทักษิณค่ะ ส่วนการเจรจาระหว่างหลวงปู่พุทธอิสระกับตัวแทนจากสำนักผู้ตรวจการแผ่นดิน และศาสตราจารย์ดร.บวรศักดิ์อุวรรณโณเลขาธิการสำนักสถาบันพระปกเกล้านะคะ ก็เลื่อนไปเป็นวันพรุ่งนี้ค่ะ คุณกิติค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณโสธิดาครับ ไปที่เวทีแยกปทุมวันนะครับคืนนี้เลขาธิการกปปส.ก็นัดรวมพล 7:30 น.เดินไปทำเนียบรัฐบาลป้องกันนายกรัฐมนตรีกลับเข้าไปทำงานที่นั่น ติดตามกับคุณมนตรีอุดมพงศ์ครับสดจากแยกปทุมวันครับ คุณมนตรีครับ
ครับคุณกิติครับวันนี้นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ก็ขึ้นพูดที่เวทีปทุมวันนะครับมีเนื้อหาที่หลายประเด็นโดยเฉพาะการกล่าวหาว่าพันตำรวจโททักษิณอยู่เบื้องหลังในการนำนักธุรกิจไปลงทุนที่พม่าและให้รัฐบาลไทยไปรับรองนะครับและวันพรุ่งนี้ก็จะนำมวลชนเคลื่อนขบวนไปกดดันที่ทำเนียบรัฐบาลไม่ให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเข้าทำงานได้ครับ นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.กล่าวบนเวทีปทุมวันเมื่อ2 ชั่วโมงที่ผ่านมาโดยระบุว่าวันพรุ่งนี้จะนำมวลชนจากทุกเวทีเดินไปปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลหลังจากที่ศูนย์รักษาความสงบหรือสรส.จะขอคืนพื้นที่รอบทำเนียบเพื่อให้นายกและคณะรัฐมนตรีเข้าไปทำงานที่ทำเนียบได้การนัดหมายมีขึ้นในวันขออภัยนะครับการนัดหมายมีขึ้นในวันพรุ่งนี้เวลา 7:30 น.ที่ปทุมวันจากนั้นนายสุเทพจะนำมวลชนเดินไปที่นั่นและยังระบุว่าจะไม่ยอมให้มีพื้นที่ใดที่มีการชุมนุมในขณะนี้ถูกขอคืนพื้นที่เพราะทุกเวทีจะยังปักหลักเพื่อกดดันรัฐบาลโดยไม่ยอมให้นายกรัฐมนตรีกลับเข้าทำเนียบได้อีกเป็นอันขาด ขณะเดียวกันนายสุเทพได้กล่าวถึงพันตำรวจโททักษิณชินวัตรว่าตัวนายสุเทพเองซึ่งถูกออกหมายจับข้อหากบฏขอท้าให้พันตำรวจโททักษิณกลับมาบัญชาการรับมือการเคลื่อนไหวของกปปส.ด้วยตัวเองโดยพร้อมที่จะเผชิญหน้าเพื่อให้รู้แพ้หรือชนะเพราะที่ผ่านมากปปส.ได้ชุมนุมมานานแล้วและรัฐบาลก็ยังไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มรูปแบบ ช่วงหนึ่งนายสุเทพกล่าวว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอยู่เบื้องหลังการให้นักธุรกิจไประดมเงินลงทุนในท่าเรือน้ำลึกถวายที่ประเทศพม่าโดยให้นายกรัฐมนตรีของไทยเป็นผู้รับรองในฐานะรัฐบาลว่าจะสนับสนุนนักธุรกิจและการลงทุนซึ่งจะพัฒนาเป็นนิคมรวมถึงเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและย่านธุรกิจในพม่าซึ่งนายสุเทพกล่าวว่าขณะนี้การลงทุนดังกล่าวก็ซบเซาลงไปเพราะพม่าติดตามข่าวการเคลื่อนไหวของกปปส.และวิกฤตการเมืองในประเทศไทยอยู่แล้วในขณะนี้ ส่วนกรณีการเคลื่อนไหวเพื่อหาเงินสนับสนุนชาวนาในการเคลื่อนไหวเรียกร้องเงินที่รัฐบาลค้างอยู่นั้นนายสุเทพประกาศบนเวทีว่าได้เงินทั้งหมด 26 ล้าน2แสนบาทและแกนนำกปปส.มีมติมอบให้สภาทนายความที่มีนายเดชอุดมไกรฤทธิ์เป็นนายกสภาจำนวน 25 ล้านบาทเพื่อใช้เป็นค่าธรรมเนียมศาลและค่าใช้จ่ายอื่นๆในการที่ชาวนาจะฟ้องร้องเอาเงินจากรัฐบาลและเมื่อได้เงินมาแล้วทั้งต้นทั้งดอกและค่าธรรมเนียมศาลที่ได้คืนมานั้นก็จะเป็นกองทุนช่วยเหลือชาวนารายอื่นๆต่อไป
เรามอบเงิน 25 ล้านบาท ให้สภาทนายความเอาไปใช้ ในการดำเนินคดี ฟ้องยิ่งลักษณ์และพวกเพื่อเอาเงินคืนให้กับชาวนา ท่านเดชอุดมไกรฤทธิ์บอกผมว่า ฟ้องเรียกคืนทั้งเงินต้น แล้วก็ดอกเบี้ยด้วย รวมทั้งค่าเสียหายที่ชาวนาต้องเสีย เพราะ ไม่ได้รับเงินจำนวนนี้ก็แล้วแต่ศาลจะ เมตตา
นายสุเทพระบุว่ากำหนดจะมอบเงิน 25 ล้านบาทในวันอังคารนี้ส่วนอีก1 ล้าน 2 แสนบาทและล่าสุดได้มาเพิ่มอีก2 ล้านรวมเป็น3 ล้าน 2 แสนบาทนั้นนายสุเทพระบุว่าจะนำมอบให้กับครอบครัวชาวนาที่นายสุเทพระบุว่าฆ่าตัวตายจากปัญหาในโครงการดังกล่าวนะครับจำนวน 11 รายรายละ 200,000 บาทโดยขณะนี้อยู่ระหว่างติดต่อเพื่อขอให้มารับเงินที่เวทีกปปส.ที่ปทุมวันนะครับ การมอบเงินที่นายสุเทพระบุว่ามีทั้งหมด 25 ล้านบาทให้กับสภาทนายความจะมีขึ้นในวันที่ 18 นี้นะครับส่วนวันที่ 19 ที่กลุ่มชาวนาจะเดินทางมาขอพบรัฐบาลเพื่อทวงเงินค่าจำนำข้าวและอาจจะได้พบกับนายกรัฐมนตรีที่สำนักปลัดกระทรวงกลาโหมที่ถนนแจ้งวัฒนะนั้นนายสุเทพระบุว่าก็จะนำมวลชนกปปส.ไปสมทบกับขบวนของชาวนาที่นั่นเช่นกันครับคุณกิติครับ
ขอบคุณครับคุณมนตรีครับมาดูความเคลื่อนไหวของศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยก็เตรียมยึดคืนพื้นที่การชุมนุม 5 จุดตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับโดยย้ำว่านายกรัฐมนตรีต้องเข้าทำงานในทำเนียบรัฐบาลได้แต่ว่าอาจจะไม่ทันในวันพุธนี้ ในขณะเดียวกันก็ยืนยันนะครับว่าถ้าผู้ที่มีหมายจับคิดต่อสู้ตำรวจก็มีสิทธิ์ป้องกันตัวเองนะครับ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบหรือสรส.แถลงย้ำว่าตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปสรส.จะปฏิบัติการยึดคืนพื้นที่การชุมนุมใน 5 จุดสำคัญพร้อมกันประกอบด้วยพื้นที่โดยรอบทำเนียบรัฐบาลบนถนนพิษณุโลกตั้งแต่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ถึงแยกมิสกวันจุดที่ 2 คือถนนแจ้งวัฒนะจึงขอนมัสการพระพุทธอิสระให้ออกจากพื้นที่จุดที่ 3 ถนนราชดำเนินตลอดเส้นทางโดยเฉพาะจากสะพานมัฆวานรังสรรค์ถึงแยกผ่านฟ้าเนื่องจากเป็นเส้นทางเสด็จและเพื่อเตรียมงานกาชาดจุดที่ 4 คือกระทรวงมหาดไทยจุดที่ 5 กระทรวงพลังงานเพื่อให้รัฐบาลและข้าราชการได้สามารถกลับเข้าปฏิบัติการในพื้นที่ได้ครับนอกจากนี้ก็ยังเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากปัญหาจราจรเพราะฉะนั้นผู้ที่ชุมนุมที่อยู่ทั้ง 5 จุดก็สามารถย้ายไปรวมกันที่ปทุมวันหรือสวนลุมพินีได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามร้อยตำรวจเอกเฉลิมบอกว่าปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ได้เรียกว่าการสลายการชุมนุมนะครับแต่เป็นการขอใช้พื้นที่ซึ่งเป็นของคนไทยทั้งประเทศโดยก่อนดำเนินการจะมีการเจรจาผ่านการถ่ายทอดสดทางสื่อโทรทัศน์ช่อง 11 และช่อง 9 เป็นหลัก โดยถ้าผู้ชุมนุมโดยเฉพาะแกนนำที่มีหมายจับต่อสู้ตำรวจก็มีสิทธิ์ป้องกันตัวเองซึ่งร้อยตำรวจเอกเฉลิมประเมินว่าในวันพุธที่ 19 กุมภาพันธ์น่าจะได้พื้นที่ทำเนียบรัฐบาลคืนแต่นายกรัฐมนตรีก็อาจจะยังเข้าทำงานไม่ได้เพราะว่าต้องเคลียร์พื้นที่รวมไปถึงตรวจสอบวัตถุระเบิดต่างๆให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ขณะที่นายนิติธรล้ำเหลือและนายอุทัยยอดมณีผู้ประสานงานกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.แถลงข่าวเช่นกันนะครับว่ากลุ่มคปท.ไม่ยินยอมให้นางสาวยิ่งลักษณ์และคณะรัฐมนตรีกลับเข้าทำงานในพื้นที่อย่างแน่นอนซึ่งหากรัฐบาลยังพยายามดึงดันที่จะเข้าไปในพื้นที่อาจจะนำไปสู่การแตกหักและเกิดการสูญเสียโดยฝากไปถึงร้อยตำรวจเอกเฉลิมให้มาเจรจากับผู้ชุมนุมด้วยตัวเองนะครับ พักสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้าสกายรีพอร์ตนำรัฐมนตรีคมนาคมบินสำรวจความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟฟ้ารอบพื้นที่กทมครับ
สนับสนุนโดย Toyota Camry กุญแจ Master Key Solex ศูนย์บริการครบวงจรแก๊สและน้ำมัน Energy Reform